เจริญพรท่านญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย เช้าวันนี้ ธรรมะลอยลมจะได้บรรณาศาสนธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้ามาสนทนาเพื่อเป็นเครื่องประเทืองสติปัญญาแก่สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายตามสติตามกำลังสติและปัญญาของผู้บรรยายต่อไปนี้ บุคคลเหล่าใดเกิดมาแล้ว เป็นผู้ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ด้วยการมีสติประกอบด้วยปัญญา บุคคลเหล่านั้นย่อมเดินก้าวไปสู่ความเจริญและเป็นผู้ได้บรรลุความสำเร็จในชีวิตได้โดยประการทั้งปวง บุคคลผู้ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตก็คือเป็นบุคคลที่ พิจารณาตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าขณะนี้เรากำลังทำอะไรขณะนี้เรามีหน้าที่อะไรขณะนี้เราต้องรับผิดชอบอะไรอาทิเช่นเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องรับผิดชอบดูแลบุตรธิดา คอย สั่งสอนดูแลประคับประคองบุตรธิดาของตนให้เดินอยู่ในกรอบ ให้ทำสิ่งที่เป็น ในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็ชี้ทางให้ลูกเดินและตัวเองก็ตกเป็นต้นแบบให้แก่ลูกนั้นลูกและ ลูกๆต่อไปเพราะฉะนั้น การเป็นต้นแบบนั้นก็ต้องเป็นบุคคลที่ประกอบด้วยศีลและประกอบด้วยธรรม คนมีศีลก็จะสำรวมกิริยามารยาทกายวาจาให้เรียบร้อย คนที่มีธรรมก็จะได้พยุงรักษาจิตของตนให้เข้มแข็งไม่อ่อนแอ เมื่อเหตุการณ์นั้นใดที่สมหวัง ก็ไม่ ละเลงจนเสียหลัก การใดที่พลัดพรากผิดหวังก็จะไม่โทมนัสไม่โศกเศร้าโศกา อะไรทำนองนี้ด้วยการที่เราไม่ยึดติด ในการที่เป็นอยู่แต่เรายึดติดในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แล้วเรานำมาประพฤติดีปฏิบัติชอบตามคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ เพราะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้นมีตั้งมากมายหลายพระสูตร ที่ตรัสไว้ในพระไตรปิฎกนั้นมีทั้งหมด 84,000 ข้อ โดยแยกเป็นสามหลักเรียกว่าพระไตรปิฎก ปิฎก แปลว่าตะกร้า ส่วน ไตรแปลว่าสาม ไตรปิฎกก็คือตะกร้าใส่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าสามใบ ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงเทศนาไว้ ช่วงที่พระชนทรงพระชนชีพอยู่ 45 ปีหรือ 45 พรรษาแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงปฏิบัติพระกรณีน้อยใหญ่ในพุทธกิจ ของพระองค์ โดยการชี้สั่งสอนให้ทางเดินทางสว่างให้แก่สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ได้เป็นเครื่อง เตือนใจและเป็นเครื่องนำเนินชีวิต ได้เป็นอย่างดีธรรมะที่พระองค์ทรงตรัสไว้ แม้จะมีมากมายถึง 84,000 ข้อ และขยายโดยปริมาณแล้วนั้น แต่พระสูตรหรือพระไตรปิฎกนั้นก็แยกแยะไปหนึ่ง พระ วินัยปิฎก 21,000 ข้อ พระสุตตันตปิฎก 21,000 ข้อ พระ อภิธรรมนปิฎก 22,000 ข้อรวมแล้วเป็น 48,000 พระธรรมขันธ์ดังนี้ และใน 84,000 พระธรรมขันธ์นี้แหละ พระพุทธองค์ทรงตรัสชี้ยกขึ้นมาในเรื่องศีล สมาธิปัญญา ถ้าพูดเรื่องศีล ศีลเป็นบาทสำคัญในการที่จะย่างไปสู่สมาธิ สมาธิเป็นบาทสำคัญที่จะก่อให้เกิดตัวปัญญา ทีนี้ปัญญาในหลักการที่พระพุทธเจ้าทรงสอนนี้เรียกปัญญาให้รอบรู้ในกองสังขารธรรม ให้เป็นไปตามสภาวธรรมแห่งความเป็นจริง ว่าโลกนี้ ไม่ว่าบุคคลก็ดีสรรพสัตว์ก็ดีล้วน เป็นอนิจจัง เป็นทุกขังเป็นอนัตตา เป็นของไม่เที่ยง ไม่ยั่งยืนไม่ถาวร ทุกชีวิตทุกรูปทุกนามต้องตกอยู่ในอำนาจของกฎไตรลักษณ์นี้ ส่วนบุคคลใดที่หลงติดอยู่ใน อัตตาเป็นตัวเป็นตนก็จะเกิดความทุกขเวทนาทุกขเวทนาเกิดขึ้นเพราะว่า เราไปยึดติดว่าอันนั้นของเราไอ้นี่ของเราไอ้นั่นของเราที่จริงไม่ใช่ของเรา ทุกอย่างในโลกล้วนเป็นอนัตตาความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เขาไม่ใช่เราเป็นความว่างเปล่าทางนั้น แม้แต่ชีวิตร่างกายของเราเองก็ตามเถอะ เมื่อเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่และแปรผันและดับไปในบั้นปลาย เมื่อตายแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ ก็ควรจะสร้างสะสมซึ่งบุญ เอาไว้เป็นเสบียงกังในการเดินทางณวันหนึ่งเราจะต้องเดินทาง ไปคนเดียว อย่างไม่มีวันกลับโดยไม่มีลูกไม่มีสามีไม่มีภรรยาร่วมเดินทางไปแต่ประการใด แต่สิ่งที่จะไปกับเราได้นั้นคือบุญ บุญนี้จะเป็นที่พึ่ง ของเราทั้งหลายบุญเป็นที่พึ่งตรงของสัตว์โลกทั้งหลายบุญเป็นของสะอาดเป็นของบริสุทธิ์ บุญนี้ อยู่กับบุคคลใดบุคคลนั้นย่อมเจริญบุคคลนั้นย่อมมีความสุขและไม่เป็นทุกข์ แต่ถ้าใครหมดบุญก็คือตาย สมัยโบราณพระมรณภาพก็บอกพระสิ้นบุญคนแก่อายุมากๆก็บอกว่าหมดบุญแล้วสิ้นบุญแล้วเพราะฉะนั้นคนไม่มีบุญก็อยู่ไม่ได้บุญนี่จะค้ำหนุนจุนเจือให้คนอยู่ดีมีสุขเพราะบุญนี้เป็นสิ่งที่สะอาดความสะอาดอยู่กับใคร ก็ย่อมทำให้คนนั้นมีความสุขฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า บุคคลทั้งปวงควรจะเว้นจากการทำชั่วทั้งปวงแต่หันมาประกอบความดีทั้งปวง และชำระจิตใจของตัวเองให้ผ่องใสสะอาดบริสุทธิ์ เมื่อจิตใจเราสะอาดแล้ว การพูดก็ดีการกระทำก็ดีย่อมสะอาดตามไปด้วย ด้วยเหตุนี้แลบุญจึงเป็นที่พึ่งตรงของเหล่าสรรพสัตว์ทุกทั่วหน้า มนุษย์เกิดมาแล้ว ย่อม มีความตายเป็นปลายทางแต่ก่อนจะตายจากโลกนี้ไปต้องทำคุณประโยชน์ให้แก่ชีวิตของตนเองโดยการประพฤติปฏิบัติธรรมการแสวงหาบุญกุศลได้เป็นที่พึ่งเพื่อที่จะได้เป็นเสบียงกังในโอกาสเดินทางณวันเดียวนั่นแหละด้วยเหตุนี้พึงอย่าประมาทในสติปัญญาขอท่านญาติโยมผู้ได้รับฟังแล้วจงอย่าได้ประมาทในกองบุญในกองกุศล และจงอย่าประมาทในการดำรงชีวิต ด้วยประการฉนี้แลเจริญพร
เจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงประกาศพระราชทานปฐมบรมราชโองการว่า เราจะสืบสานต่อยอด และปกครองแผ่นดินเพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์ ของประเทศไทย อันนี้เมื่ออาตมาได้อ่านพระปฐมบรมราชโองการของพระองค์แล้ว มีความเลื่อมใสศรัทธาที่พระองค์ท่าน มีพระราชดำริและวินิจฉัยว่างานที่พระบาทสมเด็จพระ ภูมิพลอดุลยเดชมหิตราธิเบศรได้กระทำไว้เมื่อ70 ปีที่ล่วงผ่านมาและงานใดที่เป็นประโยชน์ก็ล้วนทุกชิ้นทุกอันพระองค์ก็สืบสานต่อยอดในงานเหล่านั้นก็นับว่าพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงไว้ถึงทศพิธราชธรรมอาตมาจึงถือปฐมพระองค์ราชโองการของพระองค์นี้มาดำเนินงาน ในการสร้าง งานที่อาตมาค้างคาอยู่ งานค้างคาที่อาตมากำลังดำเนินการอยู่นี้เป็นงานเกี่ยวเนื่องกับราชวงศ์ จึงจำเป็นที่สุดต้องขอ ประชามติเสียก่อน แล้วเมื่อประชามติเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ดำเนินการขอใช้ ที่ดินขอมติเห็นชอบแล้วก็จะได้ ทั้งฝ่ายสงฆ์และฝ่ายฆราวาส แล้วก็จะได้ทำหนังสือถึงนายอำเภอในนามของมูลนิธิวัดในวัง และก็ดำเนินการถึงจังหวัดและนำถึงจังหวัดกราบบังคมทูล ทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทในล้นเกล้าพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ว่าทรงโปรดประการใดในงานนี้เพราะงานนี้เกี่ยวเนื่องด้วยราชวงศ์ ควรแก่การที่จะนำทูลเกล้าไปทรงทราบในการสืบสานต่อยอดที่อาตมาเอางานสืบสานต่อยอด ในโครงการเฉลิมพระเกียรติบรมราชวงศ์มาทำเมื่อพระองค์ทรงพระราชทานหรือว่าเห็นควรประการใดอาตมาก็จะได้ดำเนินการนั้นให้เป็นไปตามโครงการและพระประสงค์แต่เดิม ประสงค์โครงการพระมหาธาตุเจดีย์นี้จะสร้างถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราช นีพระพันปีหลวงเมื่อสมัยทรงพระยศ เป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ60 พรรษาเมื่อปี 35 เมื่อมาถึงการสมัยยุคนี้ล่วงเลยมาเนิ่นนานอาตมาก็เห็นว่าเป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จเถลิงสิริราชสมบัติอันเป็นปีบรมราชาภิเษก และเป็นปีมหามงคลที่สูงสุดของประเทศไทยอาตมาจึงได้ พยายามดึง งานฟื้นงานเก่าๆสืบงานเก่าๆที่เกี่ยวข้องกับเฉลิมพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ขึ้นมาเพื่อที่จะให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและเป็นประโยชน์แก่ประชาชนและน้อมเป็นพุทธบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและน้อมถวาย ในพระบุญญาธิการแห่งพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวตลอดถึงสถาบัน พระบรมราชกีองค์ทุกพระองค์ ได้เฉลิมพระเกียรติท่านและก็เพิ่มพูน ในพระบุญญาธิการของท่านให้สถาพรยิ่งยิ่งขึ้นไปในฐานะเป็นพระสงฆ์ในพุทธศาสนา และร่วมกับประชาชนและส่วนราชการทุกๆท่านก็จะได้ช่วยกัน หากองทุนต่างๆบัดนี้ได้ จัดการดำเนินการ เขียนแปลนจนเสร็จแล้ว จึงขอให้ทุกท่านผู้เป็นชาวไทยเป็นชาวพุทธผู้เห็นความสถาพรแห่งพระพุทธศาสนาและเห็นแก่แผ่นดินในภาคใต้ ให้สถาพรมั่นคงสืบไปก็ขอให้ช่วยกันสืบสานและให้ช่วยกันพยายามประคับประคองให้โครงการนี้ได้สำเร็จลุล่วงไปดังความประสงค์ ให้นึกอีกทีว่าโครงการนี้ทำเพื่อแผ่นดินทั้งชาติทำแผ่นดินของประเทศไทยให้มั่นคงสถาพรเรียกว่าพระเจดีย์พระมหาธาตุเจดีย์เพื่อแผ่นดินส่วนจะสร้างเสร็จหรือไม่เสร็จนั้นขึ้นอยู่กับจิตศรัทธาของญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกคน ใครมีกำลังกายทำกำลังกายใครมีกำลังทรัพย์ช่วยกันกำลังทรัพย์ใครมีกำลังวาจาช่วยกันลองเป่าประกาศประชาสัมพันธ์ไปเพื่อให้งานชิ้นนี้ได้สำเร็จไป งานชิ้นนี้ไม่ได้เป็นของใครเป็นของแผ่นดินงานชิ้นนี้เป็นของแผ่นดิน จึงขอเจริญพรมาให้ญาติโยมได้ทำความดีร่วมกัน ชีวิตของท่านจะได้สถาพรชีวิตของท่านจะได้เจริญรุ่งเรืองไปถึงตลอดถึงลูกถึงหลาน อันนี้อาตมาขออนุโมทนาบุญทุกท่านทุกคนเลยสาธุ ขอให้เจริญเถิด